สวัสดีครับ บ่าวครับ
ที่โครงการ อสม. นะ
รู้ รู้ เดี๋ยวเอาไว้ขายค่ะ เอาไว้ขายขยะ ของข่อยนี่ล่ะ
บอก ข่อยแล้วว่าขายได้หลายบาทอยู่
ได้บ่
มันดีดตาเด้อพี่น้อง เอาโซลาร์เซลล์เจ้าบ่เป็นบ่แม่ดา มันสิแตก
โซลาร์บ่
ลืมบ่ยาก ลืมแตก ทั้งแดงทั้งหมด
ออกง่ายอยู่ดอก
หนูนา หนูนาเรานะคะ ดูชุด
เป็นสูตรพิสูจน์บ่
ย่องแม่ น้ำในสวน
น้องน้อง
น้ำ
สิมาบ้านของข่อยบ่เนี่ย บ่ดังไปไม่ได้ เอาเรื่อยเอา ก้อนเสาต้มเอา เออ เดียว ค่อยๆ ค่อยๆ มือนั่นมือนี่ ระวังตะปูด้วย แบบก้อนเสาเอา เฮ็ดแบบ เฮ็ดก้อนเสา เอาเฮ็ดงานบ่ละ เขาเจ้า เขาก็เอาง่ายไปไว้พุ่นก็ได้ดอก
กะระยะดูนะ ข้างหลัง 3 เมตรนะคะ ว่ามันพอแค่ไหน
ยังบอก เดี๋ยวนี้
อันนี้นิดนึง นิดนึง
ห้องร้านน้ำแข็งมันจะ 4 เมตร
โอเค อ่ะ
จะประมาณเสาอะไร เสาด้านหลังเนี่ย
ไปไหม
สวยงามนะคะ ทีนี้นะคะ สะอาดแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะ รื้อนะคะ รื้อด่วนนะ
ขอยืมไม้กวาด
แล้วเราไม่เอาอันนี้กัน
เขาก็มาเอา ของเจียวให้เจียวบอกแม่น้ำค้างว่าของใคร ให้เขาถามแม่น้ำค้างใครบ้าง ให้มาเอา เออ
คลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ได้แล้ว จากฉันเอาเข้ามา เราใครก็ล้าง มันไม่ใส่ได้จะได้สิเอ้ย ประมาณ
เข็ม
ต้องใช้เก้าอี้
จะเอาเลยเหรอหลังคา
ต้องใช้อันนั้นขึ้น
นี่ของใครเนี่ย
ยังเข็มมันหา
นี่คือห่อข้าวใครเนาะ
มัดอันนี้
รีบมาเอาด่วนห่อข้าวห่อข้าว
หัวมัน
หน้าห่อข้าวใครเนี่ย
จัก ไหน
เนี่ย
ไม่รู้ห่อข้าวเขา อำลาต้นบักกบไม่ได้ อำลาต้นตะกบก็ต้นบักคุ้งเจ้าเด้อ เดี๋ยวบังกันมาเขาเสียออก
ไหน
เอาออกแล้วเนาะ
มีแต่คนมีแต่ปลาแห้ง
มาอำลาลูกเจ้าน้ำนี่
ไลปลาแห้ง ไลปลาแห้งบ่
แล้วก็
ไม่ได้
มีปลาแห้งบ่
มาอำลาหลานเจ้าน้ำนี่หลานบักคุ้งเจ้านี่
มีแต่คนนั่นนะ
พอ ที่น้ำเราได้นี่
ค่อยแหละปลาแห้ง
ต้นตะโขบเนี่ยค่ะ
ลูกหลานไม่ได้เออไปส่งทางอื่นเด้อ
ในตู้อย่างดีนะคะ
มันงานที่คนนี่ดอก
มา
ให้เขาเฮ็ดเสาออกมานี่
ที่ท่านอยากจะซื้อปลาแห้งก็มาเด้อ
ได้ดี
เพราะว่าจะไล่ขายปลา
อยากขอบพระคุณทุกคนเด้
โลดมีเวลาก็รื้อโลด
อที่มาซอยเด้ อนี่เจ้าเราก็เพียงทีเดียว
โอ้โหขอบคุณครับ
เลือกอ่านเม่นเบิ้งเม่นเบิ้งไล่ถ่ายคลิป
หาแต่ทีมสั่งเพิ่นเฮ็ดก็บ่ได้แล้วเนาะก็ต้อง นะเพิ่นแม่พรุ่งนี้ถึงมาแล้วแม่
ครับขอบคุณครับ
ก็มากปวดหน้าแม่นะ
โอเคครับ
จ้าบ่ขายของน้ำบ่ลือก็บ่เป็นหยัง
คอยบุญนี่คอยบุญ
ฮะ
มีความขอบคุณครับ
หาเจ้าปิดร้านค้าที่เจ้าน่ะมามางเอาแม่
เดี๋ยวขึ้นไลฟ์ให้ใหม่นะคะ
มางละได้คุณค่อยจะเอ็ดไหม เออมือเลิกแล้วมาเอามางเอา เขาที่เอ็ดมือนี่ละสร้างของมาเอ็ดมือนี่ละ เพื่อแน่ใส่เอ็ดน้ำเจ้าเขามาว่า
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนะคะเราก็ช่วยกัน สะอาดนะคะนี่ค่ะปลาแห้ง
นะ ของเจ้าทั้งหมด
ว่าจะขายปลาแห้งพอดีเพื่อนซื้อไอ้ตรงนี้ก็เลย ไม่ขายนะคะก็เลย ขอบคุณนะคะเดี๋ยวขึ้นให้ใหม่นะคะ
เอานก
ไปแล้วค่อยไปเก็บเอา
สายไฟแล้ว
ไป
เป็นของพ่อทั้งหมด
น้องนกจับตรงนี้ไว้ก่อนจับตรงนี้ก่อน จับตรงนี้ จับว่า เอาไปนั่นแหละ
ไว้นั่นละไว้ว่า
เดี๋ยว เนาะเดี๋ยวมันจะติดอยู่ข้างบน มันติดอยู่ข้างบนต้องตอกมาก่อน เก้าอี้เอาเก้าอี้ขึ้นไปสูงกว่าข้าง ต้องดูตรงนี้มันจะได้ไม่ย้อนแสงนะคะ
โอ้ตู้ไฟที่แตกนะเว้ยยกมาได้
ก็ต้องยกไปตรงสูง ตอกอันนี้ ข้างบนก็มีตะปูอยู่
เดี๋ยว เข้ามาเอาสังกะสีออกก่อนบ่มันสีอันสายไฟมันออกมานั่นบ่แม่นบ่
สายไฟมันจะออกมานั่นบ่แม่นบ่
มันสิออกบ่มาหาก่อน
มันสิออกบ่ งั้นตอกสายก่อนนกตอกสายก่อนมันมีสายไฟอยู่
เธอก็เป็นยัง
ตอกสายไฟ
น้ำก็เลยจอกๆอยู่นะ
ถ้าเอาขามมานี่มันก็ยกออกได้แล้ว
ผมเห็นบ่น้ำแตกแล้วบ่สู้เสียงน้ำจอกๆอยู่แม่อยู่ไส
เออ อ๋อน้ำล้นปิดนะ
อ่ะตอกเลยนกตอกเลยไม่เกี่ยวกับสายไฟ
ทิมไม้มาทิมมาแตกเว้ย
ตอกแล้ว
เอ๊ะฟ้าเราตู้ไปไว้แล้ว
เหลือตรงนู้นเหลือตรง
เดี๋ยวทางนี้ เอาตรงนี้ออก
อ๋อมันติดข้างบนด้วย
มานกไปต่อยตะปูออกจากสังกะสีก่อน
ตอกตะปูก่อนมันมีตะปูอยู่
มันมีตะปูเหน็บอยู่
ก่อนนะคะนี่
เอาไปฝั่งโน้นนก เออนั่นแหละเอา
นี่จะสร้างจะสร้าง
เออตะปูอันเน็ตเจอน่ะเห็นบอกสังกะสีนะ
นั่นแหละตีสังกะสีเลยตีสังกะสีข้างบนเห็นไหม
นี่เริ่มคุณ เออมองนั่นล่ะ
มันจะมีตะปูหนึ่งเออ
เออ
เออนั่นแหละ อ่ะแล้วไปตีฝั่งนู้นไปตีฝั่งนู้น
มันต้องเอาตัวนี้ออกก่อน
แป๊บนึงให้มันยันไว้ให้มันยันไว้ก่อน ตีตรงนี้ก่อนตีตรงนี้ก่อนให้มันยันตรงนั้น
เอาตะปูเอาแต่สังกะสีก่อนเออ
เอาที่แม่ให้แม่
ไม้ติดไม้ ติดไม้ข้างบนไงยังไม่ได้ตีออกต่อออก
เดี๋ยวนก
โอเคเอาไว้ ติดเลยอ่ะ ยก ยกไป มันติดแม่แล้ว เอากล้องออกก่อนยายนี่เอากล้องออกก่อน
อ้าวเดี๋ยว ย่านจะได้เรียกเนาะ
แล้วก็คลิปให้ดีครับนะครับรับชมครับ